การกีฬาแห่งประเทศไทยก็เปิดศูนย์สื่อมวลชนอาเซียนพาราเกมส์ 2025 ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยภายใต้ความร่วมมือกับสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนและจังหวัดนครราชสีมาทำพิธีเปิดศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 Main Press Center อาเซียนพาราเกมส์ 2025 ได้รับเกียรติจากดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานกล่าวเปิดงานและนายบัลลังก์ไวยสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาให้การต้อนรับในฐานะจังหวัดเจ้าภาพหลักจัดการแข่งขันพร้อมด้วยพลตรีโอสถภาวิไลประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนณอาคารศูนย์ประชุมสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาครับ ศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 เป็นกลไกหลักในการบริหารจัดการข้อมูลการแข่งขันอย่างเป็นระบบโดยมีการเชื่อมต่อข้อมูลและผลการแข่งขันแบบเรียลไทม์เพื่อสนับสนุนการทำงานของสื่อมวลชนจากทั้งในและต่างประเทศให้สามารถรายงานข่าวได้อย่างรวดเร็วแม่นยำและได้มาตรฐานสากลสร้างการรับรู้กระตุ้นการมีส่วนร่วมของประชาชนและเยาวชนไทยตลอดจนสะท้อนศักยภาพของประเทศไทยในการจัดแข่งขันกีฬาคนพิการระดับนานาชาติและการพัฒนาการกีฬาสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน กีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 มกราคมนี้ที่นครราชสีมานะครับชิงชัย 493 เหรียญทองจาก 19 ชนิดกีฬาและ 2 กีฬาสาธิตซึ่ง แฟนกีฬาก็สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทุกวันนะครับได้ที่ NBT2HD ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมเป็นต้นไปครับ